ตอนที่ 8 จะรู้ได้อย่างไรว่าได้ผลอย่างรวดเร็ว ฉันคิดว่าได้เวลาแล้วที่เราจะไปยังหัวข้อจะรู้ได้อย่างไรว่าได้ผลอย่างรวดเร็ว ฉันคิดว่าเรายังติดค้างหัวข้อนี้กับคุณอยู่ ในตอนนี้แทนที่ฉันจะแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของเรา เราอยากจะนำเสนอข้อมูลว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าวิธีนี้ได้ผล ดังนั้นเราจะไม่เพียงมีงานวิจัยที่เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติ แต่เรายังจะมีงานวิจัยที่วิเคราะห์ผลลัพธ์ที่ตามมาเช่นกัน และฉันมีสไลด์2แผ่นที่เราได้ทำขึ้นและอยากจะแบ่งปันกับคุณ ซึ่งไม่ใช่งานวิจัยของ Renaissance แต่เป็นงานวิจัยโดยนักวิจัย2ประเทศ โดยผู้สอนและนักวิจัย2ประเทศ งานวิจัยแรกทำขึ้นในประเทศตุรกี เป็นงานวิจัยนักเรียนเกรด 2 ถึง 7 ซึ่งรวมถึงนักเรียนที่มีอายุ 12 ปีด้วย ฉันอยากจะบอกว่าใช้เวลาศึกษาเพียง 8 สัปดาห์ นักวิจัยทำงานวิจัยเพียงแค่ 8 สัปดาห์เพื่อให้รู้ผลลัพธ์เบื้องต้นก่อน โดยเฉลี่ยเด็กใช้โปรแกรมการฟังและการอ่านแบบดิจิทัลเป็นเวลา 42 นาทีต่อสัปดาห์ นั่นคือใช้เวลาน้อยกว่า 6 ชั่วโมง ฉันอยากจะพูดถึงสิ่งนี้ก่อนที่ฉันจะลืมค่ะ <laughs> โดยสเกลการวัดคะแนนที่ใช้คือ Lexile ในที่นี้การได้รู้ว่า Lexile คืออะไรนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่าไหร่นัก ฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากนักเรียนในการศึกษานี้ค่ะ ในด้านล่างของกราฟ คุณจะเห็นเกรด 2 ถึงเกรด 7 สิ่งที่ผู้สอนบอกเราคือสิ่งที่พวกเขาคาดหวัง คือให้นักเรียนมีผลการประเมินอยู่ในระดับ CEFR A2 เมื่อจบเกรด 7 ข้อมูลที่ฉันแสดงบนหน้าจอคือคะแนนวัดผลภาษาอังกฤษของนักเรียนก่อนและหลังการเรียน นักเรียนได้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษในเกรด 2 แต่นักวิจัยไม่สามารถเก็บคะแนนการทดสอบก่อนเรียน Pre-test ของระดับเกรด 2 ได้ ดังนั้นจึงมีเพียงคะแนนการทดสอบหลังเรียน Post-test แต่เรารู้ระดับความรู้ภาษาอังกฤษของนักเรียนเกรด 2 ที่ไม่ได้ทำ Pre-test คือระดับ PA และ Pre-A1 หรือแทบจะไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษมาก่อนเลย ที่จะใช้ห้องสมุดดิจิทัล MyOn ในตอนนี้ฉันต้องการดูคะแนน Pre-test และ Post-test ของทุกเกรดภายหลังจากการอ่านหนังสือใน MyOn และจะทำให้คุณได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนเหล่านั้น สังเกตความสัมพันธ์ของคะแนน Post-test ของเกรด 3 กับคะแนน Pre-test ของเกรด 4 พบว่ามีค่าสูงกว่า คะแนน Post-test ของเกรด 4 ได้ใกล้เคียงกับคะแนน Pre-test ของเกรด 5 มาก คะแนน Post-test ของเกรด 5 เทียบกับคะแนน Pre-test ของเกรด 6 ใกล้เคียงกันมาก และคะแนน Post-test ของเกรด 6 สูงกว่าเมื่อเทียบกับคะแนน Pre-test ของเกรด 7 และสิ่งนี้บอกอะไรกับเรา ฉันจะเล่าบทสรุปของพวกเขาให้คุณฟังค่ะ การใช้งาน Authentic Text น้อยกว่า 6 ชั่วโมงอย่างถูกต้องจะทำให้ความสามารถในการอ่านเพิ่มมากขึ้น 1 ปีภายในระยะเวลา 8 สัปดาห์ ทั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณใช้สื่อการเรียนที่ถูกออกแบบโดยงานวิจัย และใช้งานได้อย่างถูกต้อง และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันขอบอกว่าจากข้อมูลนี้นักเรียนของพวกเขามีแนวโน้มที่จะมีความสามารถระดับ A2 ได้เร็วขึ้นอย่างน้อย 1 ปี ฉันคิดว่าเราสามารถสร้างสมมติฐานนั้นได้ง่าย แม้ว่าฉันจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่นั่นก็คือสิ่งที่ข้อมูลบอกกับฉันค่ะ เอาล่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากงานวิจัยของพวกเขาคือจำนวนคำศัพท์เฉลี่ยที่นักเรียนได้อ่าน สิ่งนี้มีความสำคัญเนื่องจากในการวิจัยการอ่านหนังสือที่หลากหลาย พบว่ายิ่งอ่านคำศัพท์มากเท่าไหร่ ภาษาก็จะยิ่งพัฒนามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งไม่น่าแปลกใจ แต่ถ้ายิ่งมีคำศัพท์ในสื่อการสอนผ่านความเข้าใจ หรือ comprehensible input ที่นักเรียนเข้าใจได้ง่าย ความคุ้นเคยในสถานการณ์หรือความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่บ้าง จะยิ่งทำให้ภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นมากกว่า และนั่นคือสิ่งที่งานวิจัยได้กล่าวไว้เช่นกัน ทั้งนี้นักเรียนได้อ่านคำศัพท์เฉลี่ย 25,000 คำ ซึ่งนักวิจัยติดตามดูจากการรายงานของห้องสมุดดิจิทัล โดยคะแนน Lexile แสดงการเติบโตเฉลี่ยเท่ากับ 39 ฉันต้องการไปยังงานวิจัยที่2ซึ่งฉันคิดว่าจะทำให้คุณเห็นบริบทที่แท้จริง งานวิจัยที่2ของเราจริงๆแล้วทำขึ้นในประเทศฮังการี โดยนักวิจัยในมหาวิทยาลัยที่มีความรู้เชิงลึกเช่นเดียวกับนักวิจัยที่ประเทศตุรกี งานวิจัยนี้ได้ศึกษานักเรียนเกรด 5 ถึงเกรด 8 ใช้เวลาเก็บข้อมูลถึง 9 เดือนในระหว่างการปิดประเทศเพราะโรคโควิด งานวิจัยนี้นักเรียนใช้เวลาอ่านหนังสือเฉลี่ยสัปดาห์ละ 10 นาที โดยใช้ระดับการวัดคะแนน ATOS ที่ไม่จำเป็นต้องทราบรายละเอียดว่าระบบนี้หมายความว่าอย่างไร เนื่องจากฉันได้เปลี่ยน ATOS ให้เป็นตัวเลขระบบเดียวกับ Grade Equivalent หรือการเทียบระดับความสามารถในการอ่าน หรือ GE ที่นักเรียนต้องทำการทดสอบก่อนอ่าน ทั้งนี้ในหนังสือที่ฉันแสดงให้คุณดูก่อนหน้านี้ ฉันได้แสดงในรูปแบบระดับ GE สิ่งที่ฉันอยากจะพูดก่อนที่ฉันจะลืมนั่นก็คือ กลุ่มนักเรียนนั้นรวมถึงกลุ่มที่มีอายุ 12 ปีเช่นกัน คุณสามารถดูเกรดชั้นเรียนได้ที่นี่ โดยในระยะเข้าเรียน 36 สัปดาห์ นักเรียนใช้เวลาอ่านหนังสือทั้งหมด 6 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าจำนวนชั่วโมงเหมือนกันกับงานวิจัยชิ้นแรก และนี่ก็คือคะแนน Pre-test และ Post-test ของการศึกษานี้ โดยคะแนนเกรด Equivalent ของนักเรียนเกรด 5 ถึงเกรด 8 เท่ากับนักเรียนเกรด 1 เดือนที่ 8 คะแนน Post-test เท่ากับเกรด 2 เดือนที่ 3 นั่นหมายความว่าระยะเวลา 9 เดือน นักเรียนมีความสามารถทางภาษาเพิ่มขึ้นครึ่งปีของผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก จากนั้นคำถามก็กลายเป็นว่า การมีความสามารถเพิ่มขึ้นอีกครึ่งปีนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มากหรือไม่ สิ่งนั้นหมายความว่าอย่างไร เนื่องจากฉันไม่มีจุดอ้างอิงตรงนี้ แต่ฉันจะอธิบายให้คุณฟังค่ะ นี่คือเกรด1เดือนที่ 8 สำหรับผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก เอาล่ะ จะสังเกตเห็นคำศัพท์ที่พบไม่บ่อยเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีข้อความที่ไม่มากนัก ไม่ได้เต็มไปด้วยโครงสร้างไวยากรณ์ที่ซับซ้อน นี่คือเกรด2เดือนที่ 3 สังเกตความแตกต่างของความซับซ้อนของข้อความที่อยู่ตรงนี้ สังเกตคำศัพท์ที่พบไม่บ่อย นั่นคือความแตกต่างเป็นอย่างมาก ครึ่งปีทำให้เกิดความแตกต่างได้อย่างมาก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในงานวิจัยที่2